โอเคนะครับ ผมจะใช้อินเวอร์เตอร์ขนาด 2,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับกับแบตเตอรี่ 2 ลูกอนุกรมกันได้ 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้ตู้เชื่อมนะครับ ขนาด 200 แอมป์นะครับ แต่ว่าผมจะใช้แค่ 90 แอมป์นะครับ เพราะว่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันแค่ 2,000 วัตต์นะครับ แล้วก็จะเชื่อมดูให้หมดลวดเส้นนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เชื่อมทีเดียวให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้งานจริงๆแล้วมันคงจะใช้ได้เหมือนตู้เชื่อมที่เราเสียบปลั๊กกับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะเสียบปลั๊กกับไฟฟ้าเนี่ยไอ้ตู้เชื่อมตัวนี้มันก็เชื่อมทีเดียวหมดเส้นลวดเส้นนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะใช้งานเหมือนใช้งานปกติทั่วไป สมมุติว่าเราอยู่ตามท้องไร่ท้องนา เราต้องการที่จะซ่อมแซมอุปกรณ์การเกษตรของเรานะครับ หรือว่าอยากจะทำคอกไก่คอกเป็ด หรืออยากจะทำกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือใช้งานเบาๆได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมกันนะครับ ให้หมดเส้นนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทีเดียวเนาะ เดี๋ยวแพนไปดูอินเวอร์เตอร์นะครับผม ในขณะที่เราเชื่อมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแพนกลับมาเนาะ เดี๋ยววิดีโอเราจะไม่ได้ตัดนะครับ ก็คือลักษณะการใช้งานเนี่ยเราจะแต้มเอาเนาะ เพราะว่า ถ้าลากยาวเนี่ย มันลากยาวไม่ได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเชื่อมลวดเส้นนี้หมด คุณทำกระต๊อบได้เลย นะใครมีเมียเยอะ ก็จะทำบ้านหลายหลังเนาะ ก็ แนะนำ อินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ <laughs> โอเค แล้วก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆ โอ้ กลับด้านบ้างมันแน่นไปแล้วตรงนั้น อ่ะทางนี้บ้าง ก็คือถ้าไปเชื่อมงานเบาๆทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหานะครับผมหรือว่านายช่างทั่วไปเนี่ยออกหน้างานนะครับผม ไม่มีตู้ ไม่มีเครื่องปั่นไฟนะครับผมก็ ใช้อินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ย ใช้งานได้ ถ้าแต้มลักษณะอย่างเงี้ยถึงงานมันจะไปช้า แต่งานมันเสร็จเนาะ ไม่ต้องใช้ เครื่องปั่นไฟ แล้วทีนี้ถ้าใครสงสัยว่า จะใช้งานได้จริงไหม จะใช้ทีวีได้ไหม ใช้ตู้เย็นได้ไหมนะครับ หรือจะใช้กับพวกปั๊มออโต้ ขนาด300 วัตต์ 500 วัตต์นะครับจะใช้ได้ไหมนะครับ จะใช้กับตู้เย็นได้ไหม แอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด 9,000 BTU เนี่ยจะใช้ได้ไหม ไม่ต้องถามแล้วครับดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใช้เชื่อมได้ขนาดนี้นะครับอุปกรณ์ที่ว่ามาทั้งหมดนะครับใช้งานได้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 2,000 วัตต์นะครับผม เราเชื่อมจนหมดลวดเส้นนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ ขายครับ ใครอยากได้โทรมานะครับ 062-398-5879 ขาย